ตอนนี้น้องผมลำบากมาก ช่วยเหลือน้องผมหน่อยได้ไหม คือต้องพาเด็กมาที่นี่หรือเปล่าหรือว่า คือตอนนี้เนี่ยเขา ให้ไปช่วยเหลือ น้องเฟิร์สที่อยู่ข้างในนะ คือแก สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้านาทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาขอความช่วยเหลือจากคนเมืองลับแลนะครับ ให้ช่วยรักษาน้องเฟิร์สที่ตอนนี้อาการสาหัสอยู่ ก็ในวันนี้เนี่ยผมมาคนเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้น้องบาสเนี่ยกำลังดูอาการน้องเฟิร์สกับแม่นะ พี่ FC ก็โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยแต่ผมเนี่ยจะขอตัวนะ เดินทางเข้าไปในเมืองแบบไปดู คนเมืองลับแลคือขอความช่วยเหลือนะพี่ FC เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาการน้องเฟิร์สเนี่ยค่อนข้างแย่เลยนะครับ น้องยังไม่ได้สติเลยนะครับ ก็โอเคครับยังไงเนี่ยผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะพี่ FC ผมก็ไม่รู้ว่าคนเมืองลับแลจะช่วยเหลือผมหรือเปล่า เพราะว่าใน EP ที่แล้วเนี่ย เราได้ไล่เขาวะพี่ FC ก็ยังไงนะผมภาวนาให้เขาเนี่ยช่วยเหลือผมหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องเฟิร์สเนี่ยผมน่าสงสารจริงๆนะครับพี่ FC ครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปในเมืองลับแลกันเลยดีกว่าครับพี่ FC ครับไป เดี๋ยวผมก็ จะเดินทาง เข้าไปทางนี้นะเนี่ย ผมภาวนาอย่างเดียว คือ ยังไง ให้แบบ คนเมืองลับแล ช่วยเหลือน้องเฟิร์สก็พอนะ ทางเข้าอยู่ไหนวะ ค่อนข้างที่จะซับซ้อน นะครับ โอเคงั้นผมขออนุญาตหาทางเข้าก่อน ตอนนี้เนี่ย ผมยัง จำทางไม่ค่อยได้เลย นะครับ แต่บริเวณที่ผมก่อไฟ น่าจะแถวๆนี้นะ พี่ FC เพราะว่าจุดที่เราเจอกระรอกเนี่ย ก็บริเวณนี้นะ มันก็น่าจะอยู่ไม่ไกล จากที่นี่สัก เท่าไหร่ นี่ จุดที่ผมก่อไฟ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะ นั่งรอ ดู คนเมืองลับแล สักพักหนึ่งก่อน นะครับ ยุงเนี่ยเยอะมาก ไม่เจออะไรเลยอะ BFC ผมภาวนาอย่างเดียวนะ ให้คนเมืองลับแลออกมาสักคนหนึ่งก็ยังดีนะ ผมจะให้แกไปช่วยรักษาดู ว่าจะได้ผลหรือเปล่า นะครับ PFC ไม่เจอใครเลย คือตอนนี้ผมไม่เจอใครเลย นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่ปะวะน่ะ ใช่ไหมครับ เฮ้ย เหมือนใช่นะ ป้าครับ ป้าอยู่เมืองลับแลเหรอครับ ช่วยน้องผมหน่อยได้ไหม ผมขอร้องละ คือตอนนี้น้องผมลำบากมาก โอ้ทางนั้นละ ช่วยหน่อยได้ไหมครับ ผมจะขอเขาไปขอความช่วยเหลือนะ ผมไหว้แล้วครับ ไปช่วยเหลือน้องผมหน่อยได้ไหม คือตอนนี้อาการน้องผมแย่มากเลย คือน้องโดนพวกผีปีศาจเล่นงานนะ ผมขอร้องนะครับ เข้าไปช่วยหน่อยได้ไหมครับ คือตอนนี้เหมือนเขาจะช่วยเหลือผมแล้วนะครับพี่ FC คือต้องพาเด็กมาที่นี่หรือเปล่าหรือว่า จะไปที่บ้านครับ เขาให้พามาที่นี่นะเดี๋ยวไปติดไว้ที่ไหน ช่วยเหลือน้องผมด้วยนะครับ คือตอนนี้แกยอมแล้วนะ เฮ้ยแกไปไหนวะ แกไปไหนก็ไม่รู้ แล้วนี่ซากอะไรวะ ซากตัวอะไรวะเนี่ย นกเหรอ นึกว่าตัวอะไร ป้าครับเรายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย ป้าครับ แกวิ่งเข้าไปในเมืองแล้วอะ เกใจอ่ะโอมีเยอะ กับเมืองเฮ้ย โอทางนะ ป้าช่วยน้องผมด้วยนะครับ คือตอนนี้น้องผมแย่มากเลย คือตอนนี้เนี่ย ผมก็จะขอร้องป้าเขา ให้ไปช่วยเหลือ น้องเฟิร์สที่อยู่ข้างในนะ แล้วตอนนี้ป้าแกก็ตกลงกับเราแล้วนะครับว่าจะเข้าไปช่วยเหลือนะครับ ต้องพาเด็กมาที่นี่ใช่ไหมครับ คือตอนนี้ น้าเขาหรือว่าป้าเขาบอกให้พาเด็กมาที่นี่นะ ซึ่งผมเนี่ยจะต้องพาน้องเฟิร์สเนี่ยมาที่นี่นะ ต้องใช้เวลาไหมครับ คือแกไม่ยอมคุยนะ ดีนะลูกเชฟเพิร์ลและจี้นะ คือผมดีใจมากตอนเนี้ย ผมจะขอเข้าไปกราบไหว้เขาก่อนนะ คือแบบขอบคุณนะ PFC ผมขอ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยเหลือน้องผม ผมดีใจมากเลย แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยอาการน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่คือคร่าวๆเนี่ยน้องเนี่ยได้โดนยายปอบนะทำร้ายร่างกายจนตอนนี้อาการยังไม่ดีขึ้นเลยและยังไม่ฟื้นเลย ผมก็จะขอรบกวน คนเมืองลับแลเข้าไปช่วยเหลือหน่อยจะได้ไหมครับ คือแกก็ไม่ปฏิเสธอะไรผมนะ พี่ FC คือแกเต็มใจที่จะช่วยเหลืออย่างมากแล้วคนผมเนี่ยลุกเลยนะ คือผมดีใจมากและตื้นตันในการมีน้ำใจของคนที่นี่มากๆนะ ผมเองจะไม่รู้เลยว่าจะตอบแทนยังไงดีนะ คือผมจะต้องตอบแทนไหมครับ หรือว่าต้องตอบแทนด้วยอะไรหรือเปล่า คือแกไม่เอาของตอบแทนอะไรเลยนะพี่ FC แต่ผมเนี่ยจะลองให้ถ้าน้องเฟิร์สฟื้นเนี่ยเดี๋ยวจะลองให้น้องเฟิร์สเนี่ยบวชนะครับพี่ FC ก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ คือตอนนี้ขอให้น้องเฟิร์สฟื้นขึ้นมาก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับพี่ FC คือตอนนี้เขาก็ ยอมช่วยเหลือน้องเฟิร์สและเดี๋ยวจะ พาน้องเฟิร์สเนี่ยมาดูอาการนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนเมืองลับแลก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวด้วยข้างในก็มีอีกเยอะ แล้วเราก็เกรงใจท่านด้วยนะครับ คือเราดีใจมากนะตอนนี้ มาขอความช่วยเหลือจากคนเมืองลับแลให้ไปช่วยเหลือน้องเฟิร์ส และก็ตอนนี้ก็เป็นผลแล้วด้วย นะ ตื้นตันในน้ำใจของเขามาก นะครับ โคตรดีใจผมบอกตรงๆนะครับ เฮ้ย แกทำอะไรวะ โอ้แกนั่งสมาธินะ PPFC เฮ้ย แกเรียกผม เอายังไงดี ขออนุญาตเข้าไปนะ โอ้ย กล้องล้มอีก แป๊บหนึ่งนะครับ PFC ครับ โอเค ครับ คือแกเหมือนนั่งสมาธิอยู่นะครับ เดี๋ยวใส่ยาสิใส่ยาสิ เดี๋ยวที่ คือตอนนี้ผมคุยกับท่านนะคือเหมือนแกจะสื่อสารว่าทำนองแบบให้รีบมาก่อน7 วันนะอาการแบบนี้ไม่งั้นเนี่ยอาจจะไม่ฟื้นแล้วนะครับหรืออาจจะมีอันเป็นไปเลยทีเดียวนะครับพี่ FC นะ และคือตอนนี้เนี่ยแกก็สื่อสารคือแบบว่าน้องเนี่ยไม่ยังอยู่กับเรานะครับแต่ว่าเหมือนวิญญาณเนี่ยจะออกจากร่างยังวนเวียนอยู่นะณตอนนี้เดี๋ยวเขาเนี่ยจะทำพิธีให้แล้วก็รักษาใน แบบต่างๆให้นะครับให้รีบพามาหาท่าน นะพี่ FC นะ คือตอนนี้ผมก็ พูดไม่ถูกแล้วขนลุกมากตอนนี้ไม่รู้เกิดจากอะไรเลยนะครับ คือง่ายๆคือดีใจ นะ แล้วแกพยายามจะสื่อสารอีกหลายเรื่องผมก็จะขอฟังดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้พี่ FC ได้รับชมนะ
โลโล อยู่เยอะ
ครับ ครับ คือตอนนี้แกบอกว่า ตอนนี้เนี่ยน้องเฟิร์สเนี่ยยังอยู่ตรงบ้านปอบนะ คือว่ายายปอบเนี่ยได้เอาไปกินเหมือนจะกินดวงวิญญาณแต่ว่าตอนนี้ยังกินไม่ได้มันต้องรอให้เลยวันปล่อยผีถึงมันจะกินสำเร็จและเราเนี่ยต้องมาช่วยก่อนวันพระนะครับพี่ FC คือ ผมต้องรีบมาแล้วผมต้องรีบกลับบ้านพาน้องเฟิร์สมาที่นี่แล้ว นะ คือเราต้องรีบช่วยให้สำเร็จเลยนะครับพี่ FC เดี๋ยวผมจะขอคุยกับแกก่อนว่าวันนี้แกจะพอมีเวลาช่วยเหลือไหมนะครับ วันนี้ท่านพอจะมีเวลาช่วยเหลือไหมครับ
เนี่ย
ทำไมครับ
ที่สอง
คือวันนี้แกยังไม่มีเวลานะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยมีทำบุญใหญ่มากในรอบหลายปีนะครับเป็นบุญที่เก็บบารมีด้วยกันนะไม่น่าทำไมแกถึงใส่ชุด ที่สง่างามมากๆนะครับ PPFC ครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราก็นะครับจะพรุ่งนี้ได้ไหมครับท่าน คือพรุ่งนี้ได้นะ PPFC พรุ่งนี้เนี่ยคือโอเคเลยเอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรีบพามาอย่างเช้าตรู่เลยรีบพาน้องเฟิร์สเนี่ยมาที่นี่ดีกว่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาน้องของผมเนี่ยมาที่นี่นะครับท่าน คือพามารักษาได้ใช่ไหมครับ คือ 100% เลยใช่ไหมครับได้เลยใช่ไหมครับ คือได้เลยนะพี่ FC ผมดีใจมากนะครับ โอเคครับผมขอลานะครับ คือตอนนี้เราเนี่ยมีแผนที่จะช่วยน้องเฟิร์สอย่างสำเร็จแล้ว นะครับ คือเขาเนี่ยช่วยเหลือได้นะเพราะว่า ยังไง คือตอนนี้หลายปัจจัยมากๆนะ โหผมตื้นตันในการมีน้ำใจของคนเมืองลับแลมากๆตอนนี้ นะพี่ FC เอางี้เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับบ้านเพื่อไปดูอาการน้องเฟิร์สกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาน้องเฟิร์สมาในวันพรุ่งนี้นะครับเนลลี่นาลูกเชฟลองมือนะครับ พี่ FC แกไปแล้วนะ เหมือนแกจะเข้าเมืองนะ ไปแล้ว ออกิซูเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดู สักหน่อยหนึ่ง ว่าทางเข้า ของท่านเป็นยังไง ดูอักขระค่อนข้างเยอะ ไปไหนเราไม่รู้นะ ในนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ไม่รู้เข้าไปทางไหน นะครับ โอเค ยังไงเราก็เตรียมตัว กลับบ้านไปดูแลน้องเฟิร์สอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวดูอาการน้องเฟิร์สอีกทีหนึ่ง นะครับพี่ FC คือตอนนี้อาการน้องเฟิร์สก็ค่อนข้างที่จะแย่อยู่ นะครับ เฮ้ย เข้ามาตอนไหนวะ ฮะ แล้วเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปไม่เจอ ผมลาแล้วนะครับ เหมือนแกจะยังสงสัยกลัวผมจะเข้าไป อะไรประมาณนี้หรือเปล่า ครับพี่ FC เนาะผมว่าน่าจะมีส่วนนะ แกกลัวผมจะเข้าไปแบบ ยุ่งในเมืองของเขาหรือเปล่า พี่ FC ว่าไงครับ แต่ผมเองเนี่ยผมไม่ยุ่งอยู่แล้วนะ ผมแค่เข้าไปดูทางเข้ามันเป็นประมาณไหน นะพี่ FC ก็งี้เดี๋ยวไง พวกผมก็จะขอตัว ผมขอตัว กลับก่อนดีกว่า นะครับเพราะดูแกคือแบบกลัวผมจะเข้าไปมาก ตอนเนี้ย ผมไม่เข้าไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าผมเข้าไปเนี่ยแกคงจะโกรธหนักเราไม่ช่วยเหลือน้องเฟิร์ส ก็เป็นได้ นะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราค่อยพาน้องเฟิร์สมานะครับ ทางออกอยู่ไหนวะ คือตอนนี้น้องเฟิร์ส ปลอดภัย แล้ว จุดที่ผมมาก่อไฟท่านที่สี่ ทางออกก็แถวๆนี้ ครับ ตอนนี้คือผมดีใจสุดๆเลยนะครับ ทางอยู่ไหนวะ เฮ้ย อะไรผ่านหลังแวบเลย นี่ไงทางออก นี่นะครับ นี่เราถึงทางแล้ว ดูทางเข้ามันซับซ้อนนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมได้เดินทางออกมายังข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ๆ FC ก็คือตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ไปขอความช่วยเหลือที่เมืองลับแลเนี่ยสำเร็จนะครับ คือแกก็ยอมช่วยแต่โดยดีนะครับ คืออาการตอนนี้เนี่ยผมก็อธิบายไม่ถูก เดี๋ยวก็จะพามาดูอาการที่นี่แล้วกันนะครับ แต่คนเมืองลับแลเนี่ยช่วยเหลือผมนะ เขาบอกให้พามาที่นี่เลย เดี๋ยวแกเนี่ยจะช่วยเหลือนะครับ พี่ๆ FC ผมก็ดีใจอย่างมากนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมก็จะขอตัวนะครับ เดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับ พี่ๆ FC ครับ ก็ยังไงเนี่ยผมขอกำลังใจด้วยนะครับ ผมขอแค่คนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 ติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับ และจะได้มีกำลังใจในการพาน้องเฟิร์สมาช่วยเหลือนะครับ แต่ผมเนี่ยจะช่วยเหลือน้องเฟิร์สเนี่ยอย่างเต็มที่นะครับ พี่ๆ FC ครับ ไม่ปล่อยให้น้องเนี่ยโดดเดี่ยวแน่นอนนะ คือวันนี้นะเขาไม่ว่างจริงๆ ผมก็เลยไม่ได้พามา เพราะวันนี้เป็น เขาบอกเป็นแบบวันทำบุญใหญ่ของคนเมืองลับแลนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตลาพี่ๆ FC แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เหนื่อยมากนะครับ สวัสดีครับ